เศรษฐกิจยามค่ำคืนหลายพื้นที่ของจีนฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว เนื่องจากในช่วงหน้าร้อนประกอบกับการใช้นโยบายกระตุ้นการใช้จ่ายหลายรูปแบบนะคะทำให้เศรษฐกิจในยามค่ำคืนในหลายพื้นที่ทั่วจีนนั้นต่างฟื้นตัวอย่างรวดเร็วค่ะ ทั้งตลาดอาหารอร่อยกลางแจ้ง ตลาดนัดของดีและอื่นๆนะคะ ต่างก็ทำให้เมืองต่างๆในยามราตรีนั้นคึกคักขึ้นมาค่ะ ในเดือนกรกฎาคมท่าเรือชิงกั่วในเมืองฉางโจวมณฑลเจียงซูได้จัดกิจกรรมท่องพิพิธภัณฑ์ยามราตรีขึ้นมานะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ดื่มด่ำกับความงามของแสงสีเมืองเก่ายามค่ำคืนค่ะ
突出了这个大运河文化
โดยทางเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่า
跟我们古巷呃。
นอกจากเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเมืองแล้วนะคะ ยังได้นำภูมิทัศน์ตามถนนหนทาง มาร่วมกับการเข้ากิจกรรมนันทนาการค่ะ อย่างเช่นการตั้งแคมป์และยังจัดกิจกรรมสัมผัสกับอุปรากรสำหรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ นอกจากกิจกรรมต่างๆแล้วนะคะ ที่ท่าเรือชิงกั่วก็ยังได้มอบโชคให้กับเหล่านักท่องเที่ยวด้วย ซึ่งนักท่องเที่ยวที่โพสต์ภาพถ่ายการท่องเที่ยวยามค่ำคืนบนสื่อสังคมออนไลน์นั้น ก็จะได้ลุ้นรับสินค้าแนวสร้างสรรค์และคูปองส่วนลดด้วยค่ะ